Read around
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Read Aloud ค่ะ เรายังอยู่กับหนังสือดีเล่มนี้ ต้นไม้ใต้ดวงอาทิตย์ค่ะ
น้องหนุ่งนิ้งเคยอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันอย่างเช่นเกิดเหตุเพลิงไหม้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะพี่ย่อม แต่ว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ซักซ้อมเมื่อเกิดไฟไหม้ในอาคารค่ะ คือถ้าได้ยินเสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ให้เรารีบออกจากตัวอาคารค่ะ
แล้วน้องหนุ่งนิ้งเคยสงสัยไหมคะว่าคนที่มีปัญหาทางด้านการได้ยินเนี่ยเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเขาไม่เคยได้ยินสัญญาณเตือนภัย
นั่นสิคะพี่ย่อม หนุ่งหนิงเองก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะ อย่างนี้นะคะหนุ่งหนิงคงต้องเขียนอีเมลเนี่ยส่งไปที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ให้เขาช่วยคิดค้นหาวิธีช่วยคนหูหนวกเหล่านี้แล้วค่ะ
ไม่ต้องแล้วค่ะน้องหนุ่งหนิงเพราะว่าพี่ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาคิดค้นวิธีการขึ้นมาเป็นผลสำเร็จแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปอ่านเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ งานหลักของสัญญาณเตือนไฟไหม้คือการแผดเสียงให้ดังที่สุดเพื่อบอกให้ผู้คนในอาคารทราบว่าเกิดเหตุไฟไหม้และรีบหนีออกไปโดยเร็วที่สุดแต่ทว่าโลกใบนี้ยังมีคนกลุ่มเล็กๆที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินซึ่งไม่ว่าสัญญาณเตือนไฟไหม้จะแผดเสียงดังเพียงใดเขาเหล่านั้นก็จะไม่ได้ยินแม้แต่น้อย
ด้วยเหตุนี้ทำให้นักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้สร้างระบบเตือนภัยด้วยกลิ่นขึ้นค่ะ โดยสกัดสารประกอบกลิ่นที่มีกลิ่นฉุนจนแสบจมูกจากพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อเกิดไฟไหม้สารที่ว่านี้จะถูกฉีดออกมา และจากการทดลองอาสาสมัคร 13 ใน 14 คน เมื่อได้กลิ่นนี้แล้วก็ตื่นจากการนอนหลับภายในเวลา 2 นาที ซึ่งระบบเตือนภัยด้วยกลิ่นใช้เวลาทดลองมาแล้วหลายปี และคาดว่าจะพร้อมใช้งานได้จริงในเร็วๆนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ป่วยด้านการได้ยินนะคะจะเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆในสังคม แต่พวกเขาควรจะได้รับความคุ้มครองอย่างปลอดภัยนะคะ แบบที่คนปกติทั่วไปควรจะได้รับเช่นกันค่ะ
ซึ่งแนวคิดของการสร้างระบบเตือนภัยด้วยกลิ่นนี้นะคะนับว่าตอบโจทย์ได้อย่างตรงประเด็นจริงๆค่ะ
คราวนี้นะคะเรามาพูดกันถึงเรื่องของเครื่องดื่มค่ะ ที่ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอย่างนมกันบ้างดีกว่าค่ะ
และการที่จะทำให้เราได้น้ำนมเพื่อการบริโภคนั้นนะคะแน่นอนที่สุดค่ะว่าเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมนั้นต้องการพื้นที่ในการเลี้ยงโคนมมากทีเดียวค่ะ
ซึ่งบางครั้งทำให้เกิดการถางป่าเพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการทำปศุสัตว์ ซึ่งขัดแย้งกับแนวคิดในการอนุรักษ์ของภาครัฐอย่างสิ้นเชิงค่ะ
ส่วนการกั้นรั้วปักเขตนะคะเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปทำปศุสัตว์ในพื้นที่ป่าก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเกษตรกรแล้วก็เกิดความขัดแย้งตามมาค่ะ
แล้วอย่างนี้นักคิดอย่างชาวญี่ปุ่นนะคะ จะหาทางออกกับปัญหานี้อย่างไรค่ะ ตามไปอ่านเรื่องนี้ด้วยกันเลยค่ะ แนวคิดในการแก้ปัญหานี้เกิดจากบริษัทอมิตาคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นบริษัทแนวหน้าด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการรักษาพื้นที่ป่า โดยบริษัทได้ตระหนักถึงปัญหาเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่า เพื่อทำปศุสัตว์ของชาวบ้าน จึงคิดวิธีสร้างมูลค่าของป่าให้กับชาวบ้าน โดยการสร้างผลิตภัณฑ์นมที่ชื่อ Forest Milk ขึ้น โดยวัวจากฟาร์มแห่งนี้จะถูกเลี้ยงโดยการปล่อยให้มันเดินเล่น และหากินท่ามกลางผืนป่าตามธรรมชาติอย่างอิสระ โดยไม่ต้องถูกขังไว้ในคอก ทำให้พวกมันมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขค่ะ
ซึ่งการที่พวกมันมีความสุขก็จะทำให้ได้น้ำนมที่อร่อยและข้นกว่านมปกติ โดยน้ำนมในแต่ละฤดูก็มีรสชาติไม่เหมือนกัน เพราะอาหารที่พวกมันกินก็แตกต่างกันไปตามฤดูกาล โดยอาจจะพูดได้ว่านอกจากช่วยเพิ่มความอร่อยของน้ำนมจากวัวที่ถูกเลี้ยงตามธรรมชาติแล้ว ด้วยแนวคิดที่สร้างสรรค์เช่นนี้ ก็ยังช่วยอนุรักษ์พื้นที่ป่าให้อยู่คู่กับชุมชนไปได้อีกนานแสนนานค่ะ ก็เรียกได้ว่านอกจากจะสร้างความพึงพอใจให้กับทุกฝ่ายแล้วนะคะผู้บริโภคอย่างเราก็ยังมีทางเลือกด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษค่ะ
ฟังเรื่องนี้แล้วนะคะทำให้หนุ่งหนิงนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นั่นก็คือร้านโคมเขียวค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองฮอกไกโดนะคะ โดยเจ้าหน้าที่องค์กรวิจัยพืชผลทางการเกษตร ได้ออกสำรวจร้านอาหารแล้วก็พบข้อมูลชวนประหลาดใจค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่ว่านี้นะคะก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารค่ะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ผลิตจากในเมืองฮอกไกโดค่ะแต่ว่ากลับส่งออกมาจากนอกเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไปค่ะ
ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะจึงได้มีการริเริ่มโครงการชักชวนร้านอาหารนะคะ ให้หันมาใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าร้านอาหารร้านไหนนะคะ สามารถใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นได้มากกว่า 50% ร้านนั้นก็จะได้โคมเขียวไปติดไว้ที่หน้าร้านค่ะ
และยิ่งใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมากเท่าไหร่นะคะร้านอาหารร้านนั้นนะคะก็จะได้ดาวมาติดเพิ่มลงบนโคมเขียวอีกด้วยค่ะ
ซึ่งผลตอบรับจากลูกค้าก็ดีมากเลยค่ะ เพราะเขาต้องการที่จะสนับสนุนผลผลิตและก็วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะจึงทำให้มีผู้ไปใช้บริการในร้านอาหารกันมากค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงดอกไม้นะคะก็คงจะไม่มีใครปฏิเสธความสวยงามของมันไปได้ค่ะเพราะทุกครั้งที่เราได้มองดอกไม้นะคะก็จะรู้สึกสดชื่นและสบายใจค่ะ
และน้องหนุ่งหนิงเชื่อไหมคะว่าดอกไม้ที่แต่งแต้มโลกใบนี้ให้สดสวยงดงามนั้นยังสามารถไล่ขโมยได้อีกด้วยค่ะ
ดอกไม้อะไรอะคะพี่ย่อมหรือว่าจะเป็นดอกไม้กินคนดอกไม้มีพิษหรือว่าเขาติดกล้องวงจรปิดไว้ในดอกไม้คะ
ไม่ใช่เลยค่ะน้องหนุ่งหนิงดอกไม้ธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนสามารถปลูกได้เนี่ยแหละค่ะแต่เมื่อผสานเข้ากับความช่างสังเกตของชาวญี่ปุ่นแล้วดอกไม้ธรรมดาก็เลยกลายเป็นยามเฝ้าบ้านค่ะ
ค่ะ
ในตำบลซูงินามิในกรุงโตเกียว เป็นย่านที่บ้านเรือนถูกขโมยขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้เกิดโครงการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครชุมชนขึ้น เพื่อเดินลาดตระเวนสอดส่องความเรียบร้อยของชุมชน ซึ่งแคมเปญนี้ได้ผลเป็นอย่างมาก เพราะตัวเลขของบ้านที่ถูกขโมยขึ้นมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมาก และเมื่อนำตัวเลขนั้นมาเพ่งพิเคราะห์อย่างละเอียด ทีมงานก็พบว่าพื้นที่ที่ปลูกดอกไม้ไว้ริมถนนหน้าบ้านนั้นไม่ค่อยมีขโมยขึ้นค่ะ
ซึ่งดอกไม้ที่ปลูกไว้ในบริเวณดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใดค่ะ แต่เกิดจากการที่อาสาสมัครที่ออกเดินลาดตระเวน เมื่อเห็นดอกไม้ที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ก็จะให้ความสนใจที่จะมองบริเวณนั้นมากขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อชมความสวยงามของมันค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวแง่มุมความคิดสร้างสรรค์ของชาวญี่ปุ่นที่เราหยิบมาฝากจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าชาวญี่ปุ่นจะเจอวิกฤตที่โหมกระหน่ำสักกี่ครั้งนะคะ ดังเช่นเกิดขึ้นยักษ์สึนามิที่ผ่านมา
ค่ะ
ชาวญี่ปุ่นก็สามารถรับมือกับมันได้อย่างเข้มแข็งทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ชาวญี่ปุ่นได้ข้ามผ่านคืนวันอันเลวร้ายนะคะ มาด้วยความมีระเบียบวินัย ความอดทน และนึกถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักค่ะ
และถ้าเราได้นำข้อดีเหล่านี้ของชาวญี่ปุ่นมาใช้นะคะ สังคมของเราประเทศชาติของเราก็คงจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขค่ะ
และวันนี้นะคะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกับหนังสือน่าอ่านได้ใหม่กับเราสองคนค่ะ และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ